ไม่ทนแล้วจ้าแม่ ใน TikTok ใครๆเขาก็แชร์กันนะเนาะ เลยลองซื้อมาใช้บ้างวิธีใช้ง่ายมากๆ แค่นำลูกบอลมาวนๆในน้ำแช่ไว้แล้วใช้ป๊อกกี้เติมน้ำรอฉีดเลยจ้า เห็นเขาบอกว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมจุลินทรีย์ที่มีความสามารถหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องขจัดกลิ่น ฉันก็นี่เลยใช้ถูบ้านเลยจ้า บ้านฉันเนี่ยนะเลี้ยงน้องหมาอึฉี่เต็มไปหมด โอ้ยทนกันมาได้ยังไงตั้งนาน ถูถูถู2 ถึง 3 นาที กลิ่นน้องหมาหายเกลี้ยงเหมือนบ้านไม่ได้เลี้ยงหมา ฉันนี่ชอบมากฉีดรอบบ้านเลยจ้า เท่านั้นไม่พอนะ ฉันยังเอามาอาบน้ำให้น้องด้วย ใช้ลูกบอลลูกเดิมเลยจ้า วนๆในน้ำแช่ไว้มามามาอาบน้ำกันลูก น้องชอบมาก ไม่มีฟองไม่แสบตาด้วยเราก็ชอบด้วยแหละ ขจัดกลิ่นน้องหมาเสร็จขจัดกลิ่นห้องน้ำต่อเลยจ้า ใช้น้ำราดห้องน้ำแล้วก็ขัดขัดขัดต่อเลยประหยัดมากคุ้มที่สุด เขาบอกว่าปลอดภัยถึงขั้นกินได้เลยนะ แต่เรายังไม่กล้า ลองไปซื้อมาใช้กันนะ Pico Bio Ball จ้า